ทายสิ อะไรเอ่ยเตรียมตัว คำถามแรก น้ำเค็มหรือน้ำจืดมาจ้า
มา
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ตอบจ้า <laughs> ผิดจ้า
น้ำเค็มค่ะ
น้ำจืดจ้ะเฮ
อย่าเลี่ยนได้จ้า
้
เท่าไหร่คะว้าว 3จ้า
สามจ้า
เรียกไปยังทั้งคุณ
หนึ่งสองสามตึงตึง
โอ้เรียมโต๊ะ
ต่อนะจ๊ะ
ค่ะ
อุปกรณ์การเรียนค่ะมา ชึบ จ้ะ
สมุดค่ะ
ไม่ใช่จ้ะ
หนังสือค่ะ
ผิดจ้ะ
ยางลบ
ผิดจ้ะ
ปากกา
ผิด
ดินสอ
ผิด
เยี่ยมเยี่ยม
เอา
เอาแม่ขอดินสอแล้ว
อันถุงกระเป๋า
ผิด
ไม่บรรทัดค่ะ
ถูกค่ะ เขาคือใส่ดูกระดอก
เฮ้ยเนาะ
สามค่ะ
โอ้
โอ้
3ค่ะ
1 2 3ต้ม
มา จงบอกเครื่องปรุงที่อยู่ในครัวค่ะ
มา จู
จึ๊บ
จู
จึ๊บ
จู
ผงชูรสค่ะ
ผิดจ้ะ
น้ำปลาร้าจ้ะ
ผิดจ้ะ
น้ำปลาค่ะ
ผิดจ้ะ
อันบักพริก
ผิดจ้ะ
เครื่องปรุง
ดิ
เกลือค่ะ
<laughs> ผิดจ้ะ
<laughs> โอ้ยรสดีโอ้เจ้าไปแล้วเนาะ
ผิดจ้ะ
บ่
ลืมดิ
ผิด
ผงชูรสอันนั้นพิษคือเก่าน้ำปลาค่ะ
ผิดจ้ะ ผิดจ้ะ
ซอสค่ะ
ผิดจ้ะ
น้ำมันพืชค่ะ
ผิด
อัน
คิดดีๆ
มันไม่อย่างไร
เครื่องปรุง มันยังเดี๋ยวเด้อ อัน ซีอิ๊ว
ผิดจ้ะ
อีหยังวะ
มันไม่อย่างอีกกะเขาไล่มาแล้วกะ
เครื่องปรุงนั่นล่ะเธอ
เครื่องปรุง
ถ้าจะให้กรรมการใบ้ให้ต้องเป่ายิงฉุบใหม่นะถ้าอยากให้กรรมการใบ้
เหรอ
เอาไหน
หรือว่าจะทายเลย
ไล่ไปก่อน
แล้วแต่
อะไรไปก่อนกับอะไรตัวเธอคิดออกอ่ะ
ยายแปรทายเลยจ้ะ
แล้วอันซีอิ๊วดำค่ะ
ผิดจ้ะ
อัน ซอสหอยนางรม
ผิดจ้ะ
ว้าว เลี่ยนใครว่ามันสิถูกบ่ได้ดอกเมาเอาใบเลยเฮาเป่ากันไหม
ใบ้นะคะ
ใบ
ค่ะ
ถ้าใบ้แล้วต้องเป่ายิงฉุบถึงจะได้
เนี่ยค่ะ จ้ะ จ้
ค่ะ
ตอบนะ
า
ก็สปอนเซอร์เราไงคะ
คอนเสิร์ต
ปาดปาเป่าซึบ ซึบจะมายายเลียน <laughs> อะไรคะ
ข้างนอกก่อน
ถูกต้องค่ะ
โอ้
แต่
ย
ตำ
อุ้ย
ตำตำ
นี
ตำตำ
่
ตำ
ปรุงเครื่องรสกันหน่อย
ตำ ตำตำตำสี่ค่ะ
โอ้ 4ค่ะ
ปาดคือหมานเทว่าได้หลาย
ทุกคำถามมันมีคำตอบอยู่ในเรื่องราวของมันนะคะ
1 2 3 4 ตั้ม
ดอกไม้สีเหลืองค่ะเป่ายิงชุบ
มา ซุป ดาวเรืองค่ะ
ถูกค่ะ
ฮะ
เอา
<laughs> ไงวะ
นี่อย่างวะ
นี่อย่างวะ
บดที่เถือกกระเถือก
ฮะ
ว้าวสี่เลยเห
ได้เท่าไหร่วะ
โอ้ยสี่เหรอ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 
รอ
สิเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ตึงตึงตึง
ต่อนะคะ
สิเหรอ
สัตว์ปีก
สัตว์ปีก
ค่ะ
มา
ปาบ
ชึบ
จิ้ว
ปาบ
จุ้ง
ปาบไก่ค่ะ
ผิดจ้ะ
ข้างเข่า
ถูกป้าดยายเลียน
อย่าจึงจึงอะอย่าจึงจึงอย่าจึงจึงจะจึงจึง
ป้าดยายเลียน เท่าไหร่คะหนึ่งโอเค
ได้หน่อยโพดโอ้ยได้หน่อยโพด
มันคือมีหลายอยู่สัตว์ปีก
จึงจึงจักแล
ตอบถึกเสย้
วก็คือพ่อน้อย
ก็สิมาแข้งน้อยอีเกียนี่
ต่อนะคะ
ค่ะ
สัตว์น้ำ
มา
มา
จู
ชึบ
สัตว์น้ำตี
ค่ะ
ป้า
ผิดจ้ะ
เอา สัตว์น้ำ บ่แม่นสัตว์ขึ้นบกขึ้นน้ำแม่นบ่ จะไปป่าแล้วแม่นบ่
แม่น
สัตว์น้ำหอย
ถูกค่ะ
ถือเสย
ถือเสย ถือเสย
เอาเป็นไปได้จังได
ถือเสย
เป็นไปได้จังไดเหรอ
หนึ่งหรือเปล่าหนึ่งจ้า
แต่ว่าข่อยเห็นหยังเจ้าอย่าหัวขวนข่อย
ข่อยว่าหัวขวนดอกข่อยคือพ่อเจ้า
ข่อยเห็นเลขหนึ่งเป็นเลขเจ็ดมันคือบ่มีฮอดเจ็ดจังซั่น
ข่อยก็คือพ่อข่อยคือกัน
ต่อนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
สัตว์ที่อยู่ในน้ำทะเลอะค่ะมา
มา
ชึบ
ปิ้ว
ปลาหมึกค่ะ
ผิดจ้ะ
กระพุนแมงกะพรุน
ผิด ผิดจ้ะ
ปลาทูค่ะ
ผิดจ้ะ
โลมาจ้ะ
ผิดจ้ะ
ปลาวาฬค่ะ
ผิดจ้ะ
ปลาดาวค่ะ
ผิดจ้ะ
เอา
ปลายังวะ
โอ้ย เดี๋ยวนะค่ะ
ค่ะ
เอาก็คือคิดบอกป่าในทะเล
สัตว์ที่อยู่ในทะเลค่ะ
สัตว์ที่อยู่ในทะเล
สัตว์ที่อยู่ในทะเล
ค่ะ
เอา กระปาโลมาเท่าแล้วค่ะ
ผิดจ้ะ
มาน้ำ
ผิดจ้ะ
หอยแมงภู่
หอยจ้ะถูก
ว้า
เฮ้ หอย
น้ำจืดน้ำเค็มกับหอยสาม
สาม
โอ
จ้า
น้ำจืดน้ำเค็มพอกะกินแต่หอยหนึ่งสองสามตำ
้หนึ่งสองสาม
มา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เรามาทาย1 เดือนมี31 วันนะเรามาทายกันจากวันอะไรมา
เฮ้ หนึ่ง หก
เชิบ
หก
เชิบ
หก
เชิบ ตอบจ้ะ
หนึ่งเดือนที่31 วัน
ค่ะ
31
ผิดจ้ะ
เอา
เอาแม่
หนึ่งเดือน มี30 วัน
ผิดจ้ะ
เอา
วันที่2ค่ะ
ผิดจ้ะ
วันที่1จ้ะ
ผิดจ้ะ
เอา
28ค่ะ
ผิดจ้ะ
29
ถูกจ้ะ
ฮะเฉย
มันคือเลขหลายอยู่ เท่าไหร่หนึ่งค่ะ
ได้ดื่มก็ได้ โอ้ยดื่มข่อยละอยากได้หลายๆ
คิดตามนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
สัตว์ที่เรากินไม่ได้ค่ะมา
สัตว์กินบ่ได้มีหยังเนาะบัดนี้เนี่ย
เรามาตามหากันเถอะ
ฤาษีเท่าเหลียว
<laughs> สัตว์ มา
สัตว์ที่เรากินไม่ได้
ค่ะ
ไส้เดือนค่ะ
ผิดจ้ะ
คางคกค่ะ
จ้ะเอ้ย
เฮ้ย
คางคกถูกจ้ะ
ถูกเสย ถูกเสย โอ้ใครแน่สามพะนะ
สามโอเค
กินบ่ได้อีหลีค่ะค่ะ
หนึ่งสองสามอ่ะตึงตึงตึงเอา
เดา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 
ตึง
ตับตับ
อะไรอยู่ในปาก ชึบ
น้ำลายค่ะ
ผิดจ้ะ
ลิ้นค่ะ
ผิดจ้ะ
ฟันค่ะ
ถูกจ้ะ
โอ้ จับเอาเลยเธอ
นอกจากหันซีเมนต์ยังโอ้ยข่อยกระหมาน
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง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 
หนึ่ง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 
ตึงตึงตึง
ต่อนะคะ
จ้ะ
อะไรอยู่บนฟ้า
มา
เรามองเห็นได้นะ โอเค
ดวงจันทร์
ผิดจ้ะ
ท้องฟ้าค่ะ
ผิดจ้ะ
ดาว
ถูกจ้ะ
ถูกสวย
มันมีไม่กี่อย่างค่ะ เท่าไหร่คะหนึ่งจ้า
จะวางใส่หูข่อยค่ะ
ข่อยว่าอยากได้หนึ่งหนึ่งข่อยศูนย์ว่าข่อยได้หนึ่ง
ต่อนะคะ
จ้ะ
จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาหนึ่งจังหวัดค่ะ
มา
ชึบ
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผิดจ้ะ
อุดรธานี
ผิดจ้ะ
หนองบัวค่ะ
ผิดจ้ะ
ร้อยเอ็ด
ผิดจ้ะ
สารคาม
ผิดจ้ะ
กาฬสินธุ์
ผิดจ้ะ
ยโส
ผิดต้นอีก
โอ้ย โอ้ยมีอย่างเนี่ยวะแถวนี้
เอา
บุรีรัมย์
ผิดจ้ะ
ร้อยเอ็ดค่ะ
ผิดจ้ะ
นครราชสีมา
ผิดจ้ะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
ผิดจ้ะ
ไปใส่อีก
อยู่ใส่ละเจ๊ อุบลโอ้
เออบอกไปเลย
ผิดจ้ะ
ตี
อุบลกับบ่ได้
ตี
เออ อำนาจเจริญ
ผิดจ้ะ
เอา
เอา
อัน
มันอยู่ส่วนไหนเรียนบัดนี้
จักแล้วล่ะ
เจ้ากะพา
ตอบเดี๋ยว
นี่หลอกนี่ล่ำบุญเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
ถ้าจะให้กรรมการถูกต้องค่ะ
เลย เลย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  อย่าว่าหนึ่งเด้อเออใครเนี่ยสาม
สามโอเค
ตึงหนึ่งสองสามอ่ะตึงตึงอ่ะตึงตึงตึง
อีสานคนนึกว่าอีสานใต้บ่แม่นติ
เลย
ตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
โอ้
มา ต่อนะคะ
จ้ะ
อะไรที่ทำให้เราสามารถลอยน้ำได้
อ่ะ
ทราบ ห่วงยางค่ะ
ผิดจ้ะ
อ่า ห่วงยางบ่ได้
เออ
เสื้อชูชุยชุยเสื้อชูชีพจ้ะชูชีพจ้ะ
ถูกจ้ะ
ว้า ถือเฉย
แล้ว
อ้ายยายายายโอ้
เรียนมาไหมดู
ยสามสามว้า
ว้ายจบพอดี
หมดแล้วเธอฉันรู้แล้วว่าเบิดเรียนมาไหมดูเสือหยัง
ย ซูซี ซูซี หนึ่งสองสามตึงตึงตึงไปเบื่อแล้ว
เสื้อชูชีพ
จ้าชูชีพจ้า
ชูชีพกับชูชีพนี่ใกล้กันบ่
มันกับซูสีคือกัน อยู่ซ้อซ้อคือกัน
มา
อย่าเรียกเอาให้ได้นะ
จ้าใบพันมา
มาเลยจ้า
มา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 
พันมันพันมันพันพันมาเอ้า หมุนเลย
เอากระหมุนตัวของเฮาเหรอแม่
แล้วบอกไผ่หมุนเลย
มัน แต่ว่าส่วนมากแล้วมันบ่ได้เป็นของเฮาเป็นของกรรมการ
อะไรได้ได้ พันจอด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 พัน
จอดแม่
จอดแล้วบ่จอดข่อยสิบัด
เลียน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 
จอดเดี๋ยวน
คันบ่จอดมือแรกี้เฮาลักหนีเลยเด้อ
จอด จอดจอดตำแหน่งตำแหน่งข่อยจอ
พัน 500 500 เฮ้ยเลียน
ดโอ้
เฮ้ย
ยโอ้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 ย
คือสิสามารถแท้
โอ้ยโอ้
คือสิสามารถแท้
ยโอ้ย
วีอีกนิดเดียวไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ยังเหลืออีกนิดนึง
มีอีกครั้งหนึ่งมีอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าไม่ดวงหมุนยากอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นกลไกพิเศษที่กรรมการทำ
สงสั ยกรรมการทำกลไกใส่
<laughs> ยายแปรมาค่ะ
เนาะ สงสัยกดรีโมทไว้แล้วตึงตึง ตึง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 ได้บ่ได้บ่พันมาพันมาพันมา
ข่อยบ่หมุนคือเก่ารอบนี้ข่อยหมุนแห้ง
หมุนแห้ง
เจ้าเชียร์ลองเบิ่ง
พันมา
กรรมการสิกดไว้อีกได้บ่
พันมา
เจ้าย่าน
พันมาจอดพัน จอด เอา จอดได้ไหม
เฮ้ย
จอดจอดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยได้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 อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึง
โอ๊ ยบ่ได้ทำเด้อ
ยายเลี่ยนครั้งสุดท้ายนะคะมาเลยจ้า
วิ่งหมุนแห้งๆรถเถอะ
หมุนแห้งหมุนคอยข่อยก็คือเก่า
หามันมาจอดให้มองใบพัน
แต่ว่าของเจ้าน่ะบ่แน่
จอด จอดเด้อสิจอด จอดเดี๋ยวนี้เด้อจอดเด้อ จอดไปเปียจอดไปพันมาพันมา โอ๊ยเปียจอด
เฮ้ย
โอ้ยเลียนเลียนเลียน
โอ๊ยโอ๊ยดอกว่าเสียใจแต่เนาะ